แล้วนาพ่อแม่เอ้ยก่อนอื่น คนดูทุกท่านเจ้างานเองเพราะว่าหมอเพลง ในงานอื่นให้ได้โชคจะรอช้าทั้งก้อนหน้าก้อนหลัง กระเป๋าเด้งเต็มสไตล์ลงทุนไปด้วยสติเพิ่มพูนบุญทวีเราตื่นปั๊บก็รับสตางค์ปั๊บก็รับสตางค์งานว่างคือเขาสาธุได้มองเห็นจนตาหู ตา ตา จงอย่าคุ้มคณาขาดเขาสาวมามา คณาควยรับแต่เงินก็นำรวยมาเป็นเจ้าของธนา
ครับ เอาขอบพระคุณนะครับท่านเศรษฐานะครับ
วันที่หนึ่งวันที่สิบหก
คุณคือนายก
มีแต่วันโช
โบสถ์สทคมสันนี่
ค วันมา
ว่าแต่นายกนายกเศรษฐาโพหนเป็นอะไร
รวยกันให้หมด คุณพ่อคุณแม่ที่ให้รางวัล มา
เดี๋ยวนะ
วันบุญทานก็ทำทวน ดอกนา นายกบรรยงเอ่ย สุภารัตน์เอ่ยสอทอชิดเอ่ยสอทอคมสันเอ่ยป่าดื่มเอ่ยสอทอเพชรเอ่ย ป่าเสมอเอ่ยคำพี อย่าให้ตกหวังดวงนั้นขอให้ท่าน นั้นดวงดี เท่าที่ท่านได้ลงทุน ทำบุญทำทาน ให้ถูกไว้ถูกแววถูกแก้วถูกแหวนเงินก็ได้ให้ได้มาแทนรวยกันขึ้นทุกคืนทุกวัน ขึ้นทุกคืนทุกวันถูกเวียนถูกคนก็อย่าให้ถูกคน
โอ้ โอ้ขอบคุณครับนายที่มาจะมาวานนี่เนาะ
ถูกว่า อย่าให้เหลือน้ำตาหล่นกลายเป็นคนละ เลยตาลีบอย่าให้มีพวกมิจฉาชีพมาขี่พลานมันตะไล ขอให้โชคดีมีสีสักด้วยพรมา พรมา ให้บุญสนองมันน้องนาที ที่ให้พร ม มา
จบเอ๋ยจบทีเท่านี้ก่อน จำเอ๋ยจำจรอาวรหา ใจก็ยังคิดถึงสอทอ ชิด อยู่ในอุรา ขอให้คุณย่าโมปกปักรักษาพี่น้องที่มาทุกคนทุกท่านเถิด สาธุสาธุสาธุ ครับก็สิ้นเสียงเพลงโคราชนะครับเนาะเพราะว่ามีงานต่อจริงๆนะครับขึ้นเสริมสารบ่ายสามกับเวที เอาละครับก็ขอให้คุณย่าโมจงรับรู้รับทราบนะครับวันนี้นะครับทางท่านนายกบรรยงไม้กลางพร้อมทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยท่านสทคณะกรรมการแล้วก็พี่น้องทุกหมู่บ้านนะครับเนาะมารวมกันในวันนี้ นะครับก็ขอให้บารมีคุณย่าโมนะครับจงดูแลปกรักษาทุกคนทุกท่านขอให้มีแต่ความสุขนะครับเออสุขตลอด นะครับสุขตลอดไปนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ทุกท่าน อยู่อย่าง สุขภละนามัยแข็งเหนียวแข็งแรงขอให้ป้าดื่มซอโทคมสันแข็ง ทั้งกลางวันแข็งทั้งกลางคืนแข็งจูดูจีดีจบตกจัดดักนะครับทุกท่านจงมีแต่ความสุขวันนี้ทีมงานสุเดชต่อยาคาเหนือขอใช้คำว่าสวัสดีครับ